สวัสดีพี่น้องครับผม ฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อร้านโรงเหล้าสุขนิยม บ้านไผ่ขอนแก่นเฮาครับพี่น้องขนของลงจากรถก่อน เตรียมหาหม้องนั่งครับบัดนี้มาพร้อมหน้าเฮียงตาแล้ว จัดของเตรียมหม้องนั่งไว้ก่อนพี่น้อง ใครแต่ได้หม้องจอดอยู่ใกล้ๆอันนี้อยู่ เข้าไปเบิ่งหม้องแต่งตัวก่อนพี่น้อง มาถึงแล้วไอ้ฮอตดี้เด้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไอ้ฮอตพี่ฮอตดี้ทวีศักดิ์ได้ประมาณ55คลิปครึ่งแล้วนะครับตอนนี้
ได้ก็จริงแต่ว่าอัพโหลดบ่ได้ไหม
อีก คือวางสั่น
สัญญาณเน็ตบ่มี
อยู่นี่นะเอา
เอาเขาแม่เขาแม่มาหอดใจกับแม่บอกว่าเขาแม่คือบ่มีเน็ตก็เป็นคือกันหาย
อีหลีติ
นี่
ไปเลย
รถอันนี้รถ30นาทีเหรอถ้าก็ได้ซ้ำนี่เลย
บ่
7% 30นาทีถ้าก็ได้ 7% ตายไหมครับ
บ่แม่นสิได้เฮ็ดสูตร เฮ็ดสูตรให้การใช้ได้อ้าย
มาหอดจังได้ถ่ายคลิปแต่ว่าอัพโหลดบ่ได้
ซื้ออั่น Wi-Fi เคลื่อนที่แหม
โอ้สิได้เฮ็ดได้ซั่นละเนี่ย
สู้บรรยากาศบ่ได้บรรยากาศซื้อ
ได้ดูดสัญญาณ
Wi-Fi เคลื่อนที่เด้อ
พ่อแหลมก็มาแล้วมาฮอด
ก็สิซื้อ Wi-Fi เคลื่อนที่นี่
แต่เว็นๆเพราะว่าพ่อมารถรับ
อัพโหลดให้พ่อแน่ผู้ใดอัพโหลดให้
อัปโหลดไหนพ่อ
พ่อสิลงคลิป
ก็สิอัปใช้เน็ตคือเก่าตั่วพ่ออัปธรรมดานี่แหล้ว แม่ลุงนั่งหั้นบ่
ฮะ
รถบัสเนี่ยคือว่าเขาเอาลงมา
คือผมยาวนั่งบ่ปากอยู่เดะ
โอ้ยแม่ลืมรถบัสเขาเอาไปฟ้าบ่
นั่งนี่แล้วนั่งนี่
จัดของเตรียมมื้อนี้แดนเซอร์บ่มาพี่น้องมีแต่ทีมงานศิลปินหมอลำ
เบิ่งก่อนว่าเขาเอาถุงชุดมาให้บ่ เพราะว่าปกติแม่จะมีถุงชุดสีดำ
เพราะว่าเป็น
ถุงชุดสีดำถุงชุดสีดำ
ผู้หญิงมันสิได้เวลาเปลี่ยนชุดมันสิต้อง
เอามาแล้วตามาแล้วลูกเอามาแล้วอุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
นี่เด้มันมีอยู่นี่เด้
ผู้ใดน้อง
หม้องเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดก็ได้ อุ๊ยสอนกระจกใหญ่เนาะเพิ่นได้นั่งกระจกใหญ่
นะ
ดีเดะล่ะ แม่เปิดพัดลมแหน่
ใส่โบนั่งใส่
นี่เด้แม่เทิงโต๊ะนี่
โอ้ป้านั่งอยู่โต๊ะเลย
แต่ว่าไฟอาจจะบ่เห็นหุ่ง
เวลาเปลี่ยนชุดมันก็ได้เปลี่ยน
อาศัยไฟเพิ่นเอา
ง่ายๆ
สร้างแม่มีไฟส่วนตัว
ไฟในซวง
ค่ะค่ะค่ะไฟในช่วงแหละค่ะไฟแรงสูงไฟมากไฟค่ะไฟเนี่ย
เฮ็ดจังได๋มันก็บ่นั่นเพราะว่ามันเป็นไฟผับมันบ่แม่นหมอลำ
แม่นมันคือไฟแห้ง
แต่งเฮาก็
โบ้
โอ้โหเรามีไมค์ส่วนตัวด้วยนะคะวันนี้เราต้องใช้ไมค์ส่วนตัวด้วยนะคะกับลุงนภาฟ้าแลบๆเนี่ยใหญ่เขาใส่ไมค์ส่วนตัวด้วยนี่ อีหลีเขาพกไปเลยไมค์ส่วนตัวเขาไปแล้ว มองว่ามันธรรมดาได้มีของไมค์ส่วนตัว
มานำกันพี่น้องโบมากับอั่น
บ่หอยอยู่น้ำกันเลย
แม่ลุงนภากับแม่ปิยพร หน้าร้านผู้ใดมาแหน่ ย่างชมบรรยากาศก่อนพี่น้อง บรรยากาศ ร้าน สุขนิยมอันนี้โบมาเทื่อแรกเดะนี่ บ่เคยมาจักเทื่อ เทื่อแรกที่มาร้านนี้ เห็นแม่ปิยพรว่าอั่น หาแนวกินว่าซั้น เนี่ยพี่น้องมาง่ายๆนะครับพี่น้องบ้านไผ่พี่น้องทางขอนแก่น ใกล้ๆเรือนเคียง มาให้กำลังใจมาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงก็ได้ครับ เป็นถนนเส้นใดน้อนี่น้อ เทื่อแรกที่มาก็เลย บ่คุ้นปานใดครับทางนี้ โอ้พู้นรถบัสเพิ่นจอดพู้น รถบัสจอดอยู่ใต้สะพานนั่น ทางที่ นี่เป็นโรงแรม ไฮเวย์ รถบัสคือจอดไกลแท้น้อสงสัยเข้าบ่ได้ สงบดีแท้วะโอ้ ยูทูบเบอร์กระเป๋าใหญ่ให้ กระเป๋าก็บ่วางเนาะยูทูบเบอร์เพิ่นนี่เนาะ
คนปิดไฟละ
อันใดเกาะ
ประตูหันมันปิดไว้เหรอ ว่าสิเปิดเขาไปเบิ่งมาหัน ประตูนี่นะมองเข้ามองหน้ารถเฮาเข้านะ
เพิ่นล็อกบ่
ล็อกแล้ว
ติ
แม่ไปดึงมาหันว่าสิเข้าไป
เอ้าเข้าจั่งใดเขาบ่ได้ทันได้ซื้อบัตรคือสิเข้าเจ้าของก็ต้องซื้อบัตรแหล้วเนาะ
ซื้อบัตรหยังบัตรคนจนบัตรผู้เฒ่าบัตรอันใด
เนี่ย บัตรอั่นคนละครึ่ง
บัตร <laughs> ก็เรื่องเขาบ่มีบัตร
นี่ไงแม่มาอ่านดูเขาห้ามอิหยังแหน่นี่ปลอดอาวุธและสารเสพติดห้ามเข้าต่ำกว่า20ปีก็ห้ามเข้า
ดี
ทะเลาะวิวาทภายในร้านปรับ 20,000 นะแม่
แม่เขาบ่ได้ที่สันมือแรง
บ่ได้แล้ว
จานสวัสดีค่ะ
ทะเลาะวิวาทนะนี่ไปด่าไปเถียงกันในนี่บ่ได้เดะ
ดี
ห้ามทะเลาะวิวาท ไปไสบัดนี้รถสิตำเด้อมาพี่
มองไก่ไร
มันบ่มีหม้องอันนั้นเลยเดะแม่อยู่นี่มันบ่มีหม้อง ขึ้นเลย แล้วฮอดดีเลาคือบ่ดับรถ โรงเหล้าสุขนิยม มุมตลาดน้อยก็มีพี่น้องนี่ แต่ว่าคือเพิ่นคือบ่เปิดร้านน้อมื้อนี้ แบมบูสเต็กเฮาส์ นี่ หม้องแต่งตัวพี่น้อง เนี่ยอันนี้คือทางเข้าห้องแต่งตัวนะครับมื้อนี้ นึกว่าแม่นอั่น มาเที่ยวบ้านแถว เป็นบ้านอิหยังเกาะแม่เขาเอิ้น น่ารักๆนั่นแหม บ้านสไตล์อั่นต่างประเทศนั่น หม้องแต่งตัวเรานี่บ่แม่นหม้องอื่นเดะนี่ เป็นสไตล์ว่า ทางสิเข้านี่บ่รู้เลยเด้อว่าเป็นจะให้เข้าไปแต่งตัวแต่งหม้องแต่งหน้าแต่งตัวแหม เป็นแบบ
มันบ่มีอัน
คือจั่งบ้านคนนี่
บ่มี
นี่บ่มานั่งจิบกาแฟอยู่นี่บ่
อ่า
เอานั่งเบิ่งก่อนนะขาขึ้นห้างดูเถอะ คือเดะล่ะแม่อยู่นะออกไปจิบกาแฟหน้าบ้านตัวเอง
แม่อันนั้นเป็นคนยกของลงให้
ใคร
ดาวอ่ะ
โอ้ดาวันโอ้ดาวันดาวัน
ดาวันเราดีเด้เลี้ยงขนมดาวันเด้
ที่เลี้ยงขนมดาวัน ที่เลี้ยงขนมดาวัน
นี่ท้ายทางขาเออๆเออได้อยู่ เนี่ย ก็มา
ได้อยู่เท่ากับ
เข้ากับได้แหละ ก็มานั่งจิบกาแฟอยู่หน้าตลาดหน้าบ้านเพิ่น แบมบู
ฮอดดีว่ามันมาก่อนแล้วยังมารุ่นผู้อื่นอีกว่าซั่น
ไผล่ะวะ
ไอ้ฮอดดีแม่ถามแล้วว่าบ้านมาก่อนหมู่แล้วว่าผมมาอยู่แต่ผมก็ยังมารุ่นผู้อื่นอีกว่าซั่น มารุ่นผู้อื่นอีกหลายคน
เลามาเปิดร้านช่วยเขา
เออ
แต่ว่าใหญ่เติบอยู่เดะเนาะข้างในก็ดาย กว้างเติบอยู่ ข้างในร้านแหม
ยังไงแม่ไปเปิดเบิ่งแล้วที่แบบ
ห้องน้ำอยู่ไสรึในนี้มีบ่แม่
ห้องน้ำติพุ่นพุ่นเห็นป้ายอยู่ข้างในพุ่นเด้
ข้างในแม่นบ่เออใครอยู่ใครมีห้องน้ำในนี้มันจั่งบ่ยาก เอ้า คือมีแขกมีหยังศิลปินรับเชิญมาพร้อม
เนี่ย
นี่ ศิลปินรับเชิญ มาแต่ไสศิลปินรับเชิญนี่
ตัวแม่พร้อม บ่แม่นบ่แม่นมาจากแจมันแฟนมาแต่หอ
ติ เอ้า
เราเจ้าของบ้านเลย
สงสัยมาแต่อยู่นี่บ่จัก ศิลปินรับเชิญขึ้นกี่โมง หนูหญิงหยาง
จริงๆแล้วเขาน่าจะเป็นเจ้าถิ่นนะ
ศิลปินรับเชิญแหม
อันนี้บ่
เปิดพัดลมเนาะมันอับๆอยู่ในข้างใน
เอาขึ้นมาสร้างเขาเขาจะของมา
เราขึ้นทางนี้บ่ฮึ แป๊บเดียวสำรวจประตูทางขึ้นก่อนเด้อพี่น้อง เพิ่นทันได้เปิดไฟก็เลยเป็นสีมืดๆขึ้นเวทีบ่เนาะนี่เนาะ แม่นแล้วขึ้น ออกทางนี้ นี่พี่น้อง แสดงว่า กว้างเติบอยู่นะครับบรรยากาศภายในร้านเรา เพราะมันยังเราก็ ทันได้6 โมงครับ อาจารย์ดนตรีก็บ่ทันได้เข้ามาฮอด check sound ทีมงานกำลังจัดเตรียมสถานที่ครับพี่น้อง อยากมาฮอดก่อนเตรียมของเตรียม ตัว แต่งหน้าแต่งตัวเตรียม standby คืนนี้ครับโรงเหล้าสุขนิยม อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นพี่น้องมาให้กำลังใจเด้อมื้อแลงนะครับเอาล่ำลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง มาพ้อกันมื้อแลงครับให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมินิคอนเสิร์ตมื้อแลงอยู่ที่ ร้านโรงเหล้าสุขนิยมบ้านไผ่ขอนแก่นนะครับพี่น้องพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ